จะดีแค่ไหนคะ ถ้ามาคลินิกเพียงที่เดียว แต่ดูแลได้ครบทั้งหน้า สัดส่วนและกำจัดขน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ มีนจะอาสาพาทัวร์คลินิกใหม่ย่านเลียบด่วนรามอินทรานั่นเองค่ะ นั่นก็คือที่นี่เลย The Peaches Clinic นั่นเองค่ะทุกคนจะเป็นยังไงเนี่ย ตามไปดูกันข้างในเลยค่ะ ทุกคนเคยเป็นเหมือนมีนไหมคะ จะทำสวยแต่ละทีเนี่ยก็ต้องเข้าหลายคลินิกเสียเวลาแล้วก็วุ่นวายสุดๆเลยค่ะ ขอแนะนำที่นี่เลย The Peaches Clinic เขามีเจ้าหน้าที่นะคะที่ให้บริการให้คำแนะนำอย่างเป็นกันเองเลยค่ะ และมีแพทย์ผู้มีประสบการณ์ที่ให้คำปรึกษา และสามารถวิเคราะห์สภาพผิวหน้าของเราได้อีกด้วยค่ะ แต่ที่มินชอบมากๆนะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขามีเครื่องสแกนผิวนั่นเองค่ะ ทำให้เราเนี่ยรู้ต้นตอปัญหาผิวที่ซ่อนอยู่ข้างในว่าเราเนี่ยมีฝ้ากระใต้ผิวมากน้อยแค่ไหน หรือว่ามีเชื้อสิวเยอะแค่ไหนนั่นเองค่ะ แถมยังประเมินสภาพอายุผิวของเราได้อีกด้วย อันนี้คืออยากให้ทุกคนได้ลองกันจริงๆเลยค่ะ พอเรารู้ต้นตอปัญหาผิวแล้วเนี่ยก็จะได้แก้ไขได้อย่างตรงจุดนั่นเอง และที่ The Peaches Clinic นะคะ มีบริการหลากหลายรอคุณอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการดูแลผิวหน้านะคะ ที่มีหลากหลายโปรแกรมเลย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสายทรีทเมนต์สายฉีด สายเลเซอร์ ดูแลครบเลยทั้งในส่วนของเรื่องสิวฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆ บอกเลยว่าได้หน้าใสไร้ริ้วรอยกลับบ้านแน่นอนค่ะ หรือจะยกกระชับปรับรูปหน้านะคะ หน้าเนี่ยจะคล้อยมากหรือน้อยก็สามารถทำได้ค่ะ มีโปรแกรมยกกระชับมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรม Ultra Former T โปรแกรม Origio นะคะ ที่ช่วยลดแก้มลดเหนียง จะโปรแกรมไหนเนี่ยบอกเลยว่าสวยกลับบ้านไม่ต้องพักฟื้นแน่นอนค่ะ ยังมีโปรแกรมเลเซอร์สลายไขมันเฉพาะส่วน และโปรแกรมลดเซลลูไลท์ที่ให้ผิวของเราเนี่ยเรียบเนียนกระชับอีกด้วยค่ะ หรือจะมากำจัดขนที่นี่นะคะ ก็มีทั้งไดโอดเลเซอร์และ Long Pulse เอ็น ดี แยกนั่นเอง หรือว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยยังไม่รู้ว่าจะเลือกโปรแกรมไหนสามารถเข้ามาปรึกษาคุณหมอก่อนได้เลยค่ะ และสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาปรึกษาหรือสอบถามเกี่ยวกับการบริการได้ที่ The Peaches Clinic เลยค่ะ จะทักเข้ามาใน inbox นะทุกคน หรือว่าจะ walk in ก็ได้เหมือนกันค่ะ หรืออีกหนึ่งช่องทางหนึ่งนะคะ นั่นก็คือการจองแพ็กเกจราคาโปรโมชั่นผ่าน เอช ดี มอลล์ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นั่นเองค่ะ
ดูวิดีโอจบแล้วขอกำลังใจให้น้องจิ๊บอย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามด้วยนะคะ